มาชมกันต่อเลยผมไม่การเสียเวลานะครับ ก็เข้าไปกันเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็น อันนี้แน่ๆเลยอะ long chapter อ๋อคุณสี่ part story associate continue ใช่ไหมไป let's go in the shadow ครับผม eliminate commissioner นี่น่าจะยาวเลยอะ ยังไม่เข้าสู่ chapter ที่7ทันทีอะสู่ disable แล้วไปที่ไหนวะเนี่ย ไปที่ Chicago อีกครั้ง ไป โอ้โห เละเลย Chicago ตอนนี้เละมากครับ โคตรจะเละอะ ไป ลุยต่อเลย ลุย let's go อ้าว complete N6 ก็ใช่ครับ ต่อไปน่าจะเป็น hidden chapter แน่เลยอันนี้ ให้เราไม่ผิด ไม่ก็ใช่เนาะ Kill the Commissioner ต้องเปลี่ยนเป็นมาเลต้าว่ะ ไป นี่ไง That's the time for this speech ถึงเวลาแล้ว ไหนวะ ไหน Commissioner วะ ไม่มาสักทีอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้ไง เรียบร้อยล่วงซะ เรียบร้อยครับ หัวแยกเลย โอ้โห หัวแยกเลยจ้า เรียบร้อยครับผม แต่ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะครับ เฮ้ย เราเห็นคนในกล้อง8ว่ะ เยี่ยมมาก Alonzo นี่เอง คิดจะหยุดคนอย่างเราได้เหรอ ไอ้ Vinnie <laughs> รายงานข่าวค่ะ มีคนคนหนึ่งกำลังเล่นงานประธานาธิบดีท่านผู้บัญชาการเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้จับภาพคนนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาคือนี่ค่ะ Bounty Hunter Vinnie นะคะ แล้วก็เพื่อนเขาอีก2คนนะครับผม เอ้ย เพื่อนเขาอีก2คนนะคะ ก็ถูกไล่ล่าตามจับด้วยค่ะ ถ้าใครเห็นผู้ต้องสงสัยรายเหล่านี้ก็คือติดต่อแจ้งมาเลยนะคะ โอ้ Hidden Chapter แน่เลยอันเนี้ย อ๋อ ไม่ใช่ครับผมก่อนเริ่ม chapter ที่7ครับผมนี่ครับ chapter ที่7แล้วนะครับ Antitinum ตอนนี้ Vinnie ก็คือโดนเพ่งเล็งถูกจับเลยครับผม จากกลุ่มอิตาเลียนมาเฟียต่างๆมากมายนะครับ ถูกจับนะครับผมเนี่ย หลังจากที่ ออกข่าวอ่ะ โดนไล่ล่าเลยตอนนี้ นี่ไง chapter สุดท้ายแล้วครับ อันนี้ chapter สิ้นสุดแล้ว พวกมันมาดีแล้วที่คิดอีกเนี่ย Vinnie ระวัง <coughs> เนี่ยโดนหลังจาก ฆ่าไอ้ commissioner ก็คือโดนไล่ล่าเลย เฮ้ยฆ่ามันเอง ไม่ Shorty เธอยิงแล้วกันนะ อันนี้เราจะเปลี่ยนไม่ได้นะผมฉันจะเร่งเครื่องไว้ ได้เลย พอ chapter สุดท้ายนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้นะครับ คือเล่นไปตามนี้เลยอะตามที่กำหนดเลยอะ เรียบร้อย2คัน เสร็จ โอ้มีคันเหรอ โอ้4คันแล้วนะเนี่ย โอเค4คันครับ หงายเก่งเรียบร้อย พวกมันนี่เก่งจริงจริงๆ กำลังเสริมอันนี้อ่ะโดนยิงเลยครับ Shorty เป็นไงบ้างเนี่ยฉันไม่เป็นไร โดนยิงที่แขนครับเอาข้างหลังไงตำรวจมายิงข้างหลังอ่ะ ขอสักทีเถอะ อ๋อกดย้ำๆเลยโอเค ดิ Kiro ไปฉกมอไซค์มานะครับ นี่ อ๋อไม่ต้องกด quick time event เลยอ่ะดีจัง เฮ้ยถนนถูกปิดนี่หว่า ถนนถูกปิดนะครับ เฮ้ยบังคับนี่หว่าบังคับนี่หว่าอันนี้อ่ะโดนอีกแล้ว โอ้ไม่บังคับอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยได้ละเหินฟ้า อ๋อต้นฉบับมันจะเป็นถนนถูกปิดนะครับ ฉบับนี้คือเหินฟ้าไปเลย แล้ว Kiro ก็ถูกกักตัวเลยนะครับตอนนี้ เวลาต่อมาที่บ้านดาเวน นี่ครับ Shorty บาดเจ็บนะครับโดนยิงที่แขนนะครับ โอ้โห แล้วก็ เท่าที่ทราบนะครับเขาเป็นคู่รักกันนะครับ Vinnie กับไอเนี้ย อ๋อไม่มีเลยอ่ะ นี่ chapter สุดท้ายนะครับของภาคหลักนะครับ ยังจะมีให้ขายอีกว่ะไปหาลุงวาเว่นก่อนไป เอาลุงอยู่ไหนลุง เอาลุงอยู่ไหนเนี่ย เอาลุงไม่อยู่ห้องนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยเพิ่งอัพปืนก่อนดีกว่ามั้ง นี่ไปนี่ก่อน โอเคเจอละ <coughs> โอ้ยหลับหลับเลยครับเนี่ยอ๋อ Vinnie เห็นข่าวนายทุกที่เลยนะ Shorty ถูกยิงครับ โอ้ท่านพวกนายต้องอยู่ที่นี่กันแล้วล่ะ พาเธอไปนอนบนโซฟาก่อนเนอะ ได้ครับ เรียบร้อยพาไปนอนแล้ว แล้ว แผนต่อไปว่าไงเหรอฮะ ให้มีสูบบุหรี่ด้วยอย่างเท่ ต้องจบเรื่องราวนี้ทั้งหมดครับ ได้เลยไปจบเรื่องราวได้เลยครับงานนี้ นี่จริงอันนี้ไม่อัปเกรดนะแต่เราทำอะไรไม่ได้แล้วไปลุยมันสิ ดูก่อนดูก่อน คนของ Alonzo นี่นะ ลุยดิรออะไรอ่ะลุยดิ เขาเรียกเทอร์โบ 26420เหรอ เฮ้ยรหัสของอันนี้นี่หว่าดาเวนเหรอ อ้าว quest นี้ผ่านเฉยเลย in a haystack <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเป็นรหัสอะไรวะรหัสอันนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่เว้ยรหัสไม่ใช่รหัสนี้เว้ยโอเคไปไปไป ไปต่องั้น ทางนี้แล้วกัน โอ้โหเยอะแยะเลยว่ะทางไหนก็ได้อ่ะ เอานี่ก่อนลุย แหมมีตัวใส่หมวกด้วยนะ โอ้ถือไปพิเศษเลยตัวเนี้ย โอเคล่วง ไปแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งทางนี้ โอ้ย ไรเฟิลดีกว่าวะ มา ยิงสองตัวนี้ก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยหลบก่อน อ๋อน่าจะล่วงแล้วว่ะ เคล่วงแล้ว เฮ้ย เคล่วง เฮ้ยตัวนี้อึดจังโอ้โหอึดมากเลยตัวนี้ หลบก่อน เคล่วง จบไปอีกหนึ่งโอเค เข้ามาเหรอ ออกไม่ต้องแล้วนี่ ต่อยเลยต่อยเลยสอยสอย ต่อย จามยิงซ้ำเฮ้ย ไปทางนี้แน่นอน โอ้โหเก็บกระสุนโอเคเฟมัส ตรงนี้หนึ่งไป โอ้โห ต้องปืนนี้แล้วมั้ง ต้องซูมเลยอะ เคล่วง หลบก่อน เคล่วง อุ้ยเรียบร้อยยัง เหลืออีกหนึ่งที่ไป ไปหนึ่งที่ ล่วงสักทีเหอะแหมยากเว้ย เออล่วงได้แล้ว ร้อยโอเค เคลียร์สักทีโอ้โหจะล่วงว่ะ โทษทีนะ ในบ้านของคุณอ่ะ มันก็คงเก่าแก่แต่ช่างมันเถอะ <coughs> เราต้องผ่าประตูไปข้างหน้าสินะ งั้นใช้นี่เลยเพื่อน จบงานนี้ซะได้เลยครับลูกซองอันนี้ ปิดบัญชีมันซะปิดบัญชีมันซะ กลางดีนักกลางดีนักกลางดีนักฮะ คิดจะมาล้างแค้นเหรอแต่รถเราแย่แล้วครับต้องหารถคันใหม่แล้ว นี่ก็เลยแล้วรถคันนี้ขึ้นมาครับผม part นี้ไม่มีเลยนะครับผม เรียกว่าอสุรกายก็แล้วกัน โอเค ต้องกดคลิกนะครับเมื่อกี้ มันเป็นโชคดีจริงๆเลย อ๋อต้องสีเหมือนกันหรือเปล่าวะ นี่ไง นี่แหละ ถูกต้องนะครับ ในเกมหลักตอนนั้น มันใช้สายเดียว ข่าว CK1 วันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องกับผู้บัญชาการตายไป พวกเขาจะอยู่ที่วอชิงตันแล้วค่ะอ้าว Kiro ก็ต้องสงสัยนะครับก็คือ Kiro นั่นเอง กำลังถูกส่งไปที่กำลังที่วอชิงตันแล้ว แล้วเราต้องมาดักที่นี่นะครับ โถ Kiro เอ้ย เฮ้ยยังไงดีล่ะเนี่ย ผมรู้แล้วต้องทำยังไง ต้องยิงสกัดไว้นะครับก็คือสกัดแบบเนี้ย ยิงล้อโอเค โอ้ยไม่ทันว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยิงสองล้อลืมไป เดี๋ยวยิงสองล้อยิงสองล้อตัวที ต้องยิงสองล้อดีกว่า ลืม อุ้ยไม่ทันดูดิ ต้องกั้นหายใจนี่ว่ะโทษทีโทษที ต้องงี้ โอ้ยยากจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขออีก <laughs> นี่ไม่ต้องตัดนะเพราะว่ามัน quest สุดท้ายแล้ว เล็งยากเล็งยากเดี๋ยวแป๊บนึง เออได้แล้ว โอ้ยกว่าจะได้ว่ะ เรียบร้อย เคลียร์โอ้ ต้องการทั้ง4ทีเนี่ย นั่นมัน ใช่มันแน่ๆดูยิ้มแสยะมาก ฉันไม่อยากต้องการใครนี่พวกนายออกไปซะ โอเคยอมนะครับ โอ้ยนายมันดูแย่มากเลยนะเนี่ย ช่วย Kiro มาได้เลยครับกาแฟจ้ะ ขอบคุณค่ะ รู้สึกดีขึ้นยังอะฮะ นิดหน่อยอะค่ะ ตัวใจลำบากมากเลยนะอะไรล่ะคะ ที่อยู่กับ Nation Boy Killer อย่างนี้เชื่อฉันสิคะ พวกเขาทำผ่านชีวิตยากๆมาหมดแล้วอะ แต่ฉันอะฉันจะเล็งไกลพวกนั้นเลย ใช่ไป headquarter แล้วครับผม ไปกันสองคนเท่านั้น แผนคืออะไรอะ ไปยิงหัวลองโซ่ไง มันไม่ง่ายงั้นที่เพื่อน กายมันแน่นหนามากเลยนะ พอเราต้องเข้าไปแล้ว โอเคนั่นต้องไหนวะ 1 2 3 4 5 6 7โอเค อ้าวมันรู้ตัวปะเนี่ย อีกแล้วเหรอ อ๋อยังไม่รู้ตัวโอเค โอเคล่วง อ่ะแยกกันไปแยกกันเว้ย ลุย ไปลุย เลยจะเสียแล้วเว้ย ไป โอ้เยอะจังวะ ยิงตัวนี้ก่อน อ้าวตัวกระจอกนี่มาโถเอ้ย โอเคโดนซะเรียบร้อย เคลียร์เปลี่ยนปืนก่อน ไป โอ้ตัวนี้พวกนี้เกราะบางมากอะ โอ้ยถึกไอ้นี่ถึก ต้นฉบับมันไม่ถึกขนาดนี้นะโอเคได้เงินได้ฟาร์มัสด้วย ไปต่อ โยนระเบิดเหรอก็โยนกลับเดรออะไรอ่ะ ไป โว้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคล่วงละ ต่อไปไรเฟิลแน่นอนอันนี้ ยิงดีนักไอ้บ้ายิงดีนัก ยิงดีนักยิงดีนักเอาสักดอกหนึ่ง เอาละมาถึงแล้ว จะตายแน่ Alonzo มาอ่านหนีเหรอ แล้วอายุมาก็อยู่ด้วยอ่ะ พวกมันจะมาที่นี่หรือเปล่าไม่ต้องห่วง เพราะเราจะหนีข้ามประเทศแล้วก็ไปจับ Vinnie ต่อ Vinnie มันจับไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็สมาชิกของแกด้วย Kiro อ่ะ มันอยู่ข้างหลังบาร์นั่นน่ะ แต่ Kiro มาแล้วนะครับตอนนี้ วิ่งมาแล้ว โอเคลุย โอ้ยแม่งพวก Kiro เนี่ยหว่านี้ ไอ้พวก Kiro อยู่พวก Yumma เราเปลี่ยนตัวละครไม่ได้เลยนะครับไอ้ตรงนี้Hell yeah interesting อ๋อมันน่าจะเป็น quest แน่เลยโอเคไป โอ้ยเยอะเลย ยิงยิง อุ้ยโอ้โห แม่ง Alonzo ยิงอะ ทำดีมาก ดีมาก Alonzo และแกไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฟันเข้าหัวแบะเลยครับ Yumma ตายครับ <laughs> Kiro แม่งโหดมากอุ้ยโดนยิงเหมือนกันแม่ง Alonzo ยิงอ่ะยิงด้วยมือซ้ายด้วยนะ แกตัดแขนฉัน ฉันเป่าแกกระจุยแน่ Alonzo ตายซะเธอแดกนี่ไป อุ้ม เรียบร้อยครับ แขนหักเลย <laughs> กลับมาแขนดังเดิม ได้เวลาพูดกูดบายหรือยัง ไปลงนรกซะ ได้เลยได้เลยลงนรกซะเหรอ ได้ ได้ ยิงเลยยิงซ้ำด้วย โอ้ไม่เซ็นเซอร์เลยวะไอ้นี้โอ้โหหัวแยกเลยสัตว์โอ้โห ไม่เซ็นเซอร์ในภาคนั้นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ภาพซาวแท็กนี้ก็คือในเกมต้นไงแล้วไงต่อไปหาที่ซ่อนตัวใหม่อะสิ ถอดแว่นตาทิ้งแล้วนะครับแล้วใส่แว่นใหม่แน่เลย ซึ่งน่าจะเป็นภาคคาเทลนั่นเองนะครับภาคต่อไปอ่ะ มีภาคต่ออีกนะครับ โอเคจบลงมาแล้วนะผมสำหรับSifthead ในภาคหลักนะครับผมเป็นไงบ้างครับผม ก็มีทั้งหมด7 chapter นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมในหน้าที่นี้นะครับผม โอเค ครบแล้วครับผม ของเล่นใหม่เหรอ เฮ้ เครื่องมือใหม่ด้วยน่าสนเปล่าล่ะ เจ๋งเลยอ่ะ ฉันไม่อยากขี่จักรยานมอไซค์อีกแล้วอ่ะ โอเคจบ quest นะครับผม ผมว่า quest ต่อไปอ่ะน่าจะ2 skill point ว่ะ <laughs> น่าจะเป็นภาคคาเทลนะครับผม ภาคคาเทลไม่รู้มันอยู่ในเกมเปล่านี่ไงเจอละ นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยไปกันต่อในภาค Sifthead Cartel ครับผม ว่าจะเป็นยังไงติดตามเลยช่องมวยโอโซนนะครับผม ติดตามกันได้เลยนะครับผม ได้แสนเหรียญแล้วเว้ย achievement ใหม่นะครับผม โอ้ได้ขายปืนใหม่ว่ะ ได้ดิซื้อใหม่เลย แต่ไม่เข้าสล็อตครับ โอเค <laughs> เย้ complete act 7ครับผม สุดยอด ต่อไปจะเป็นภาค Cartel นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม ติดตามได้เลยช่องมุ้ยโอโซนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมใน Sifthead ภาคคาเทลครับผม ไปแล้วผมเจอใหม่ครับ